ดีแล้วดีแล้ว ถึงแล้วตัวนึงตัวนึง เข้าไปเกี่ยวผมยาวเลยทุกคน โอ้ เอา คือว่าได้ตัวนึงทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มัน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  ฝนตกห้ำทุกคนเลย อืม อืม สองโตเลยจุดนี้ นี่เห็ดละโงกโอ้เห็ดละโงกขาวทุกคนเลย
ถอดหัวทุ่งหัวเทียนนะไป
ฝนที่ตกห้ำหัวจาก ไปก่อนเด้อ ไปป่าก่อนเด้อ ไปป่าก่อนเด้อ
เรามีเหตุ
เอากลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมมื้อนี้ บ่ได้เข้าป่าเขาดงทุกคน บ่ได้เข้าป่านำทีมงานมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าแต่มื้อนี้ สิมาต่อนกทุกคนได้ยินทีมงานว่ามีนกขุมลายนะได้ยินมันฮ้องได้ยินเสียงมันฮ้องลายอยู่บ่
อ่าเออได้ยินเสียงของลายอยู่ได้
เออ
อ่าสบายดี เอฟ ซี อ่าของบ่าวแหลม <laughs> ติดตามนำกันไป
แถวๆสวนนี่แม่นบ่
เออแถวสวนนี่แหละมาประมาณห้อยสี่หามือเลยได้
เออ เออ
เออก่อนฝนบ่ตกเห็นมันห้องลายแถวนี้นะ
เออเอาจะได้กับถ่ายติดตามเหมือนกันว่าสิมีโต้บ่เนาะ
เออเอาไปลองไปรุ่นนำกันมึง
ว่ามัน ว่ามันสีขาวบ่ แต่ว่าแถวนี้ก็จะเป็นสวนเป็นสวนแบบเขาเลี้ยงงัวแน่แต่ว่าแถวโซนนี้มันเป็นป่าเป็น จุดเป็นดอนนะฮะก็สิหาทำเลดีๆแล้วก็สิ ต่อนกแถวนี้ทุกคนเดี๋ยวถ่ายติดตามเหมือนกันทุกคนว่าสีมานบ่มันนี่ นี่แหละทุกคน ไม้เฮา นี่ กลางผ้าใบ พุ่นจุดพุ่น อายุแค่หลังหนึ่ง หากสิวาง เอ็ม พี สาม อยู่กลางเนี่ยทุกคนจะได้กระถารุ่นถ่ายติดตามกันว่าซีมิโต้บ่นะ ตอนนี้มานั่งอยู่กกไม้ทุกคน มานั่งดักมัน ตัวนี้ต่อแล้ว นะ ถ้าเบิ่งนำกันว่าซีมิโต้บ่ ต่ออยู่ลมบ่ทุกคน ถ้าเบิ่งถ้าได้ยินได้ยินเสียงมันห้องกินแค่นี้เสียงมันห้องจอกแจ๊กจอกแจ๊กเสียงมันห้องแค่นี้ อะไรเลย เสียงมันห้องเลย อยู่แถวผมใหม่พวกทุกคน เด็กตัวหนึ่งทุกคน อยู่แย่นะมันมันพังกงไม้นะเดี๋ยวเราลงไปเอาแล้วก็ยิงใหญ่ย้ายขึ้นไปโน่นนะบนทุกคน นะ มันตื่นแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวลงไปเอาไป ตอนนี้พากันลงมาแต่กงไม้แล้วทุกคน เข้าไปเอามันทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้ว ตัวผู้ตัวแม่โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน
ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาทุกคน เดี๋ยวย้ายจุดก่อนย้ายจุดใหม่ คือว่าจุดนี้ได้ตัวหนึ่งทุกคนเดี๋ยวย้ายขึ้นไปจุดเทิงมานี่นะได้ยินเสียงมันฮ้องตอบอยู่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งจุดที่สองทุกคน ตัวนี้เป็นจุดที่สองทุกคน ตัวนี้ลองเบิ่งจุดที่สอง เอา จุดที่สองบ่เข้าทุกคน นกมาแล้วแต่มันบ่เข้า
สงสัยมันเห็นเห็ดเนาะ
นี่มันมาฮอดจุดนั่นเลยเราเลาะถอยๆเราเลาะถอยๆบ่เข้าย่างเข้าไปผู้เริ่มตีกลับไปผู้ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังสงสัยเห็นเฮาบ่หรือแนวใดเนี่ยเอาเดี๋ยวย้ายไปจุดใหม่ทุกคน พ่อเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดปงเห็ดไข่ โอ้ดอกงามๆเลย เอาไปปิ้งป่นแซ่บแท้ทุกคนเลย
หมูมันได้หลายเติบอันนี้
เออนี่ ถุงแยงในลายเติบม่วงก็ได้ เอาเดี๋ยวเรา ต่อนกไปนำเห็นเห็ดกับเก็บเห็ดไปนำทุกคนเลย มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยตัวนั้นเรียบร้อยตัวนั้น เรียบร้อยตัวนั้นนะทุกคน ในมุมนั้น ถ่ายคนอีกหน่อยทุกคนต้องทำมีหมูมา ได้แล้วตัวไหนจุดนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปเอานะทุกคน ลงไปเอาก่อนทุกคนป่ะนี่ มันเขาโดนเติบไปนะเขาป้าโดนเติบจนหมูมันมาแต่ว่ามันบุยหมูมันเดี๋ยวลงไปเอาก่อนป่ะนี่แต่ก็ชี้ใหญ่จุดไปเรื่อยๆทุกคน เอา ได้เพิ่มอีกแล้วพี่น้องได้เพิ่มอีกแล้ว นี่ ได้เพิ่มอีกแล้วเอา
เอาละ
มันมัน
คิดก่อนคิดก่อน
เดี๋ยวหยิบปิดก่อนทุกคน เดี๋ยวเพิ่มแล้วตัวที่สองทุกคน เดี๋ยวย้ายจุดย้ายจุด โอ้เลาะมาเลาะมาทุกคนมาพ่อ กระดูกงัวซากงัวตายนะน่าจะเป็น มันป่วยมันอะไรมันตายแทนนี่ทุกคน เดี๋ยวเลาะต่อนกอีกทุกคนพุดเลาะขึ้นไปแถวเทิง ตอนนี้ต่อนกไว้ทุกคนมานั่งนั่งท่า ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเข้าไปจอบ นะ แต่ในกระทารุ่นติดตามกันทุกคนว่าสิ ได้จากโตมานี่หาของอยู่ของกินกินข้าวปลากันแม่นทุกคนวันนี้มากินข้าวปลาเปลี่ยนบรรยากาศ นะ นี่ก็ มะขามป้อมทุกคน อยู่บ้านเฮามีหลายได้ ตามโคกมันนะ แต่อยู่ทางฝั่งไทยเฮานี่ราคาแพงได้ มะขามป้อมนะ เป็นทางยา แก้เจ็บคอแก้คอแห้ง ยำอมไว้ แต่ว่ากินน้ำแซ่บแต่ได้ทุกคน นี่
มันสมก็คือบ่สมเนาะ เพื่อ มันหวาน แบบ สมจักสมแบบใดสมแบบ เป็นตากินน่ะนะ
มันออก
อืมจักสมแบบใด
สมๆเขาอมไปร้อนๆแล้วมันจะออกหวานๆ
มันมีหลายรสชาติปน
เสียงนกคุ้มเฮาเทียงต่อไป จังหน่อยจังค่อยเข้าไปจอบนำกัน ถึกตัวหนึ่งทุกคน นี่ ถึกตัวหนึ่งแล้วเอามันมาตัวนี้นะ มันมาสองตัวแต่ว่ามันเข้าตัวหนึ่งทุกคน โอ้ยเสียดายเสียดาย เอาเดี๋ยว เอาจุดนี้แล้วก็ย้ายย้ายใหม่ทุกคน เอามันมาแล้วมันมาแล้วมันนี่ เข้าไปจอบมันทุกคน โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้ โอ้ได้เพิ่มอีกแล้วทุกคนได้เพิ่มอีกแล้ว เอามัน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  โอ้ อืม มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาเอาเอา เดี๋ยวเอาตัวนี้กันย้ายจุดใหม่ทุกคน ฮะพอได้อาหารเที่ยงแล้ววันนี้ โอ้มัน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  เอาจุดนี้เป็นจุด ที่สิไปเฮ็ดกินทุกคนต่อปลาไหวนี่ ต่อปลาไหวเลยก็สิลงไปเฮ็ดกินถาจนอาจจะขึ้นไปจอบทุกคนนี่ โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ใช่คือบ่มีไฟว่ะ
อันนี้ซูมไฟให้มันเป็นถ่านทุกคน เป็นถ่านเลยเวลาเขาปิ้งของกิน สบายเลยทุกคน ซูมมันเป็นถ่านหลายๆเวลาเขาปิ้งมันจะงาม กินกระแซบเลย ตอนนี้ใส่ไม้ร้อน ไม้ร้อนนี่มันติดไว้ ดังไฟลุกไว้เป็นถ่านไว้
คือบ่ข่อยไปดงมาแล้ว
ไฟแล้ว ดังปลาไหวเดี๋ยวขึ้นไปยามตัวเขา วางปลาไหวนะนกคุมนะจุดที่เขาต่อปลาไหวไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมีโต้บ่จุดนี่นะ ก่อนกินข้าว โอ้ยอย่ามาพอเฮ็ดงอีกทุกคนกำลังสิไปจอบมัน นกขุมที่เขาต่อไว้นี่ อ๋อทอดอก
มันจะได้ของดอกมันคือ
ดอกมันใหญ่ทุกคนเลย เลยจากสิบดอกนี่ป้าปิ้งป่นคักได้ทุกคน จะได้ก็เอาไปเลยบ่ได้ลาก็ได้หน่อยก็ปิ้งเพิ่มกับนกทุกคน
ป่นเนาะ
เออป่นคักได้ นี่ทุกคน อาหารเที่ยงเฮา ปิ้งนกคุ้มมื้อนี้ต่อนกคุ้มกินปิ้งนกคุ้ม แล้วก็สิจีเฮ็ดปิ้งเฮ็ดนำนี่แหละกันสิได้ปิ้งนะแล้วแต่ก็สิปิ้งนกคุ้มอย่างเดียว สิเอาสองโตเอาคนละโตได้ปิ้งคุ้มนี่
มันเข้าท้องก่อนเนาะ พอยงเห็ดให้ ห้าสิบพัน
นี่แหละ ปิ้งคนละโตอาหารเที่ยง รอบแรกกันเลาะต่ออีกเผื่อเมื่อ กินอยู่เพื่อนอยู่ซ่านกับครอบครัวแต่ว่าอยู่นี่กินคนละโต้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขาถอนคนที่ยังเนี่ยเห็นอยู่กินนี่แหละ นี่ทุกคน ตอนนี้คือว่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อ่าสไตล์เดียวกันกับนกขอเลยทุกคนนกคุ้มเนี่ยตระกูลเดียวกัน อ๋อตอนนี้ก็ปีกนะทุกคน จากนั้นก็ถ่ายจักหน่อย สุกแล้วค่อยกินทุกคนเลยตอนนี้กำลัง ขึ้นขี้ไฟอยู่ แต่ว่าส่วน เอ็ม พี สาม เฮา ก็ยังต่อไว้คือเก่าทุกคน เปิดประไว้อยู่แจ้นะ จังหน่อยจังสิไปจอบไปยามเบิ่งแต่ว่าตอนนี้เฝ้าปิ้งก่อนยันไฟไหม้ปิ้ง ระยะทางเวลาของกินสุกเดี๋ยวเราไป ยามเบิ่งนกคุ้มที่เราต่อไว้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่ เข้าไปจอบเบิ่งนำกันทุกคนโอ้ นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว ถึงแล้วตัวนึงตัวนึง เข้าไปเกี่ยวพุงยาเลยทุกคน โอ้ เอา คือว่าได้ตัวนึงทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วเอา ยังบ่ทันกินข้าวนะเอามาต่อไว้กัน เผื่อได้เพิ่มก็ได้อีหลีทุกคน โอ้ เอา มัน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  เอาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนทุกคนมานี่ โอ้ยพักผ่อน เอ็ม พี สาม พร้อมเดี๋ยวไปกินข้าวมานี่กูขึ้นไปแล้วไปนั่งกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วยังต่อ อีกรอบหนึ่งทุกคน นี่ เรียบร้อยทุกคนสุกแล้วได้ยังได้ พร้อมกินแล้ว มามา มามาทุกคนมา กินข้าวเที่ยงกันมานี่โอ้ปิ้งนกปิ้งเห็ดอ่าก้อยแจ่วเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอยู่ป่าทุกคนเลย
กินข้าวปลากินข้าวปลา
น้ำเจียวปลาแดก คักขนาดนกอืมมันคักเลยคือกันเลยกับนกคอทุกคนเลยตระกูลเดียวกันนกคอนกคุ้ม
นกกระทาเด้
อืม
เออ
มันเป็นแบบตระกูลเดียวกันอืมปิ่งเฮละงูกเฮละงูกก็เกิดทุกคนเลยอืมหวานหวานมาสองคนมันเนี่ยอืม
มามา เราเทียมกัน
บ่ได้ขึ้นป่านำทีมงานทุกคนเลยเพราะว่าคัดของนะก็เลยหากินแคมบ้านฮะเดี๋ยวกินข้าวนำกันทุกคนนี่ปิ้งนกมันขนาดคนอืมคือฝนสิตกเนาะ
อืมคนคนแล้ว
คือมคือฝนสิตกอีกแล้ว
เอาเรื่องเขาก่อนนะ
อืมคักขนาดนัวเจียวเจียวปลาแดกฟุกคักเลยทุกคนเนี่ยมาหลายเรื่องปิ้งเฮ็ดมันกระจายแม่จามนะมันฮักโอ้คักเลย
มันอ่อนเด้
อืม
<laughs> มันอ่อนจะจ่าไว้
อืมเนื้อมันร้ายขนาดขาวจนผุ่นเลย
มันแหน่นเนาะ
อืม
เออ
อืมจังเป็นมันแซ่บอืม
ลองโตเรือเผื่อเนาะ
อืมอืมตัวใหญ่
อืม
มันผักลาบก็สองคนกินบ่เบิดได้
กูเบิร์ดแม่นี่กูเบิร์ดให้เขาที่ฉีดไหม
เริ่มมันคักแล้ว
มันแล้ว
อืม เอา จังไรกะ กินข้าวก่อนทุกคน กินข้าวแล้วถ้าฝนบ่ตกห่ำ หากสิไปเลาะต่ออีกเพื่อมากินอยู่เฮือนกับครอบครัวนะทุกคน นะเดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วฝนตกทุกคนเลยโอ้กินข้าวพอดีแล้วฝนก็เลยตกเดี๋ยวเราไปหาบอนส้นบอนรี่ฝนก่อนฝนเศร้าจังหารอต่อคันมันเศร้านะคันบ่เศร้าก็คือว่า พอแล้ว go home ทุกคน เอาเดี๋ยวหาบอนพักบอนเศร้าก่อนรี่ฝนก่อนทุกคน หาติดตามมือนกันทุกคนว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้ ฝน ฝนลงมาแหละ มาลาบมาลาบ ตอนนี้ก็ฝนยังลิ้นแย่ๆอยู่ทุกคนแต่ว่าเขาออกมาต่อ มันลงเม็ดบ่แห้งก็เลยออกมาต่อนะ จะได้กระทาเบิ่งนำกัน ผลงานสรุปทุกคนว่าสิได้เท่าใดมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่แต่ว่าเขาก็ต่อแข่งฝนเลย ต่อนกฝนตกพี่น้องเอ้ยสิได้กินได้ยำอยู่บ่นั่นนี่ ฝนตกบลาบบลาบเลย ต่อนกไปว่าฝนมันตก โห โหหมานอยู่ไหน โหสองโตเลยทุกคน เสียงจนเปลี่ยน <laughs> โอ้มัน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  ฝนตกห้ำทุกคนเลย อืม อืม สองโตเลยจุดนี้ โอ้มัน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 เอา เสียงนกก็จนเปลี่ยนฝนตกห้ำอยู่เดียวเอาแงนจุดกันทุกคน <laughs> โอ้เสียงนกเปลี่ยนเลย เอาเดี๋ยวแงนจุดก่อน มันมาในจุดนี้ได้สองแต้มคือว่าโอเคได้นี่ เฮ้ยต่อนกกินได้สองโตทุกคนเลย ยามมามันพอเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดละโงกเกิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกนี่ ดอกบักงามหนึ่ง นี่เห็ดละโงกโอ้เห็ดละโงกขาวทุกคนเลย นี่ ดอกบักใหญ่เลย อ่านี่แหละ เห็ดละโงกดอกละโงกเอาเก็บเอาไปนี่ พอได้เมื่อตอนแรกทุกคนเลย เถื่อเมื่อให้ในพันกล่องผลแกง แกงเห็ดลาบนกขุมโอ้ยสุดแซ่บทุกคนเลย นั่นแหละอาหารบ้านเฮา
ลงใหญ่เนาะ
ยังมีอีก อืม โอ้ไป อ๋อ
ใหญ่นะฮะ
พออีกแล้วทุกคนพุ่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 น โอ้อยู่เงาไม้เลย สองดอกดอกบ้านดอกหนึ่งบ่
สามดอก
โอ้สาม ดอกบ้านหนึ่งดอกจุ่มสอง
ลังออกเนาะ
อ๋อโทษกำลังออกพี่น้องเลย
โอ้ไข่เนาะ
เฮ็ด โอ้ขนาดตั้งรอหาเฮ็ดถึงแต่ว่าสิได้เนาะ
เออ
แต่ว่าเฮาต่อนกแน่ก็เห็นเฮ็ดก็เอาเฮ็ดนำ
เก็บไปน้ำ
เอาคือว่ามันมัน สิ่งที่เป็นอาหารที่เราเก็บเบิดทุกคนเลย นี่แหละอาหารบ้านเฮาธรรมศาสตร์บ้านนา หาอยู่หากินแบบนี้แหละ
มันสร้างให้แล้วเนาะ
เอา วันนี้ก็สิไปเลาะเบิ่งทำเลต่อนกอีกทุกคน ถ้าพอจุดได้คักๆก็สิต่อนะ โอ้แมงไม้กับตอมอยู่ไปเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันทุกคนสรุปตอน บันท้ายว่าสิได้จักโตนกก็ได้เนาะ ผลงานทุกคน หาโต ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ ก็คือว่ามันมานอยู่ได้พอได้ฝากลูกฝากเมียอยู่เพื่อนทุกคน นะมันมานอยู่ สิต่ออีกก็บ่ได้ฝนลงมิดบ่เศร้าเลยทุกคนสู้บ่ไหว อันฝนตกข้าม เอ็ม พี สาม ทุกคนนะจะได้ก็สิได้กลับเมื่อคืนเมื่อซ่านหมดเลยทุกคน
มันคือแห้งเนาะ
เออฝนลงมิดแห้งหลาย บ่ไหวจังได้ก็พอแหละ ก็ขอมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามและรับชมบ่าวแหลมนะทุกคนที่ให้กำลังใจตลอดมา จังได้ก็พอแล้วพบพ้อกันในโอกาสหน้าและคลิปหน้านะทุกคนเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้าป่าโซนนี้มีแต่ทีมงานถารอเบิ่งว่าทีมงานสิได้บักสามสองมาฝากบ่อ่ะเอาพอแล้วพบพ้อกันในโอกาสหน้าทุกคนบ๊ายบาย